บุษราคัมนะคะ บุษราคัมลูกสาว เจ้าเงินโพชัย สายเลือดเงินอุทัย กับเจ้าคิงคองนะคะ อายุ 3 ปีสูง 185 สูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ ตอนนี้บุษราคัมท้องกับเจ้าคิงคอง มาถาเบิงควายยักษ์กันจ้ะพี่น้อง ปัจจุบันคิงคองอยู่นิลนีฟาร์มนะคะ แล้วก็บุษราคัมสังกัดบ้านค่ายเป้นะคะ จังหวัดขอนแก่น คู่นี้เป็นควายยักษ์หนารุ่นจ้ะพี่น้อง ยักษ์บวกยักษ์เลย คิงคองบวกบุษราคัมโอ้ยดูไม่เบื่อเลยอ่ะ